ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DREDGE part สามนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราฟัง <coughs> เราเนื้อเรื่องกันอย่างดุเดือดนะครับ ผมก็อ่าสิ่งที่เราหาได้ตอนนี้เราหาได้แค่ key อันเดียวนะครับ <coughs> สิ่งที่เราหาได้ก็คือ key อันเดียวนะครับ ตอนนี้แต่ว่าใน quest ของเรานั้นนะฮะอ่าคุณ collector หรือว่าช่างนักสะสมเนี่ยเขาระบุสถานที่มาให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเราจะต้องไปถามหา อ่าของอีก สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือ Music Box นะครับ กล่องดนตรี แหวนแล้วก็สร้อยคอแล้วก็นาฬิกานะครับผมอ่าแต่เราก็มีอ่า side quest เช่นกันนะครับ ซึ่งเราต้องหาไม้ สอง อันแล้วก็ scrap นะครับผม เออ เราทำอะไรก่อนดีวะ คือผมก็เพิ่งมาสังเกตนะว่าใน map เนี่ย คือเขาบอกว่าให้เราไปหาที่ Gale Cliff ถูกไหมฮะอ่าผมจะบอกว่า Gale Cliff เนี่ยมันอยู่ทางขวาล่างสุดเลยนะครับ Devil Spine นี่มันก็อยู่ขวาบน ก็คือถ้าให้พูดตามตรงเลยก็คือ relic ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ได้กระจายออกไปอยู่ทั้ง สี่ ทิศเลยทีเดียวนะฮะ นี่จะต้องเป็นการออกเรือที่ยาวนานแน่นอนนะครับ เออผมสัญญาแล้วว่าผมไม่แวะนะ จริงๆ ผมอาจจะไม่แวะไม่แม้ว่าจะเห็น แม้ว่าจะเห็นนะ เห็นว่ามันมีปลาตัวใหญ่เนี่ยสักหน่อยแล้วกันเจ้าโฮชาฮูวะ Blood Skin Shark อย่างนั้นเหรอ เส้นเอ็นและเอ็นที่ยึดเหนือครีบของนักล่าเปื้อนเลือดนี้ ขากรรไกรที่ทรงพลัง และก็อ่ากล้ามเนื้อที่โชว์ออกมานอกผิวหนัง โอ้ก็คือไม่มีผิวหนังเลยเหรอ เห็นเป็นกล้ามเลย เออ แต่ใครสนละครับ คือผมว่าตังเนี่ยนานาเลยรวยแต่หัววันเอาว่ะทุกคน <laughs> อันนี้มันทะเลใหญ่เลยนะ มันคงไม่มีอะไรแบบ ว่ายผ่านใต้ทะเลเราใช่ไหมไปสูนะใช้อะไรวะ ผมเป็นแสงของเมืองแล้ว ผมเป็นแสงเมือง เออ ไปที่ Gale Cliff กันเลยอันดับแรก ตอนนี้เพิ่งเที่ยงเองนะ เออ ยังเหลือเวลาอีกนานเลยกว่าจะถึงผมบอกเลย ว่าตรงนี้ อุ๊ย โอ้มีแสงแวววาวอีกแล้ว เย้ อะไรวะเนี่ย ตามากมายของปลามักกะลีน เอ้ย แมคคาเรลแผ่นเหงือกติดกับลูกตาเหรอ ฟุ่มเฟือยแต่ว่ามองเห็นได้อย่างทั่วถึงดวงตาทั้งหมดจับจ้องมาที่คุณ โอ้โห โอ้ my god ดวงตาทั้งหมดจับจ้องมาที่คุณ โอ้โหเขินแย่เลยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามีปลาจับตามองกันเนี่ย เออ มุกอะไรวะ เออ มันมีอะไรสีแดงแบบว่า แหวกว่ายอยู่ข้างล่างด้วย ผมว่ามันน่าจะเป็นไฟปลาติดเลเซอร์เลย เชื่อป่ะ เชื่อป่ะ โอ้โห ถึงอย่างสวัสดิภาพรูปปลาใหม่ปะเนี่ย เดี๋ยวขอตกก่อน เออ แวะสำรวจ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จังหวะใหม่ โอ้โห ปลาแบบ Oceanic Peach ปลาพีชตัวเล็กมากครับ คือเราใส่แค่ช่องเดียวเอง โอ้โห สบายมาก มีเทคนิคการจับใหม่ด้วย ว้าว เออ หมดละ เฮ้ย มืดแล้วนี่หว่า ขออนุญาตเทียบท่าเพื่อนอนก่อนเลย ผมกลัวตอนคืน <laughs> นอกจากทะเลมันน่ากลัวแล้ว ยังจะต้องไปตอนคืนเลย เออ ตรง ตรงไปอีกนิด เดี๋ยวก็ถึงละ มันคงไม่มีตัวอะไรมางาบหรอกเลยเออ เราอยู่ในเขตเมืองแล้ว สบายใจได้ บอกเลย เฮ้ยทำไมมี สีแดงเรืองรองเหมือนแบบว่า มันแปลกๆปะวะ เฮ้ย อันนี้ท่าเรืออันนี้เป็นคอนกรีตนะเนี่ย โอ้โหอันนี้ท่าเรือนี้เจริญทุกคน เทียบท่าเลย เออ เท่ากันเลยครับ ผมเทียบท่าอะไรวะเนี่ยชายแก่คนหนึ่งโผล่มาจากอ่าใกล้บ้านที่พังเนี่ยแล้วก็เดินตรงมาที่คุณ อ่า สวัสดี ก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวที่มาแถวนี้มานานละ เอาละอยากได้อะไรล่ะอ่า ที่นี่ดูเหมือนไม่ปลอดภัยเลยนะครับทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ อ่า คุณเห็นซากเรือแถวนี้ไหมครับ ซากเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผา เกิดอะไรขึ้นกับเสียง อ๋อ ไม่มีไม่มี ที่นี่ดูเหมือนไม่ปลอดภัยทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ อ้ายใช่ ฉันน่ะนะยึดติดกับที่นี่มาสักพักแล้วล่ะ ให้พูดจริงนะ ฉันว่าฉันก็น่าจะคิดว่าจะหา ที่ใหม่เร็วๆนี้นะ เออ คือย้ายนะครับ ฉันมีความสุขอยู่ที่นี่มานานละ ภรรยาของฉัน แล้วก็ฉันเนี่ยมี ชีวิตคู่ที่สวยงามจนกระทั่งมันเกิดการล่มสลายเนี่ยแหละ What? และตอนนี้ฉันก็อยู่คนเดียว ถูกตัดขาดจากทางบกและทางน้ำ เหลือเพียงแค่หินงอกแงกอยู่รอบตัวเลย อ่า ฉันช่วยคุณย้ายไปที่อีกฟอลได้นะ โอ้ ผมเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น ถ้าเกิดผมตอบอันล่างจะเป็นไงวะ ผมพาคุณไปที่อีกฟอลได้นะ มันไม่ง่ายขนาดนั้น พี่ชายของฉันไม่เคยก็อย่างที่นายเห็น ฉันเคยใช้ชีวิตอยู่ที่อีกฟอลกับพี่ชายของฉัน เขาเป็นนักล่าวาฬ อ่า ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะนะ สิ่งที่แย่ก็คือ พวกเราต่อสู้กันมามาก ซึ่งเรื่องส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับ อ่า การแย่งมรดกของพ่อแม่กัน พวกเราเนี่ยช่างเป็นเด็กที่โง่เขลาจริงๆ เมื่อภรรยาของฉันและฉันตัดสินใจย้ายมาที่นี่ ฉันได้เอา Family Crest คืออะไรวะ มันแปลว่าตาประจำตระกูลได้เว้ย ก็คือฉันขโมยตาประจำตระกูลมา ฉันขโมยมาจากเขา และตอนนี้หลังจากเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ฉันไม่สามารถกลับได้ถ้าไม่มีมันนะฮะ อ๋อ เอ่อ มันอยู่ไหน ทำไมถึงไม่คืนเขาไปล่ะถ้างั้นอ่ะ เออ ผมอยากรู้ อ่า พูดอีกรอบแล้วกัน มันไม่ง่ายงั้น อืม หลังจากที่ทุกอย่างล่มสลายเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันก็ อ่า เดี๋ยวนะ หู คือดึงบ้านทั้งหลังลงไปในโพรง ของมันอย่างนั้นเหรอ เออ แล้วก็ตาประจำตระกูลก็น่าจะลงไปด้วยนะ What? นั่นแหละคือเหตุผลที่มันหายไป คุณรู้เลยไหม ถ้าเกิดอยากจะตามหามาแล้วแล้วก็ คือ มันจะเป็นอันใหญ่ๆอ่ะ ที่ทำมาจากกระดูกวาฬ ฮะ กระดูกวาฬเหรอ ใช่ว่าผมแปลถูกวะ มันจะมีความหมายกับฉันมาก โลกทั้งใบเลยนะฮะ อืม อ่า ผมจะลองตามหาดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากแต่ว่าโปรดระวัง ภัยมืดที่กระแฝงมากับข้าวผัดอเมริกันโอเคเรามาหา Hermit อ๋อคนนี้ชื่อ Hermit นะครับผมไม่ได้อ่านชื่อเขาตั้งนานอ๋อสวัสดีครั้งฉันทำอะไรให้คุณได้บ้างผมถามแล้วกันว่าควรจะทำยังไง นายน่าจะลองเอ่อออกไปตามหาตาประจำตระกูลของฉันมันถูกลากลงไปในถ้ำโดยสัตว์นะครับ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะมันใช้คำว่า creature ก็คือสิ่งมีชีวิต น่าตัวใหญ่น่าดูเลย มันลาดตระเวนไปมาผ่านทางผ่านของหน้าผา แต่รังของมันอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งของตรงกลางข้างน้ำตกใหญ่ๆ ฉันได้ทำเครื่องหมายเอาไว้บนแผนที่แล้วบางทีคุณอาจจะลองไปหาที่นั่นได้ แต่ถ้าเกิด มันยากเกินไปก็เออ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันก็คือให้ปล่อยไปเงี้ย ไม่แม่ไม่หาแล้วได้ไหมครับก็ผมมาทำ quest อื่น <laughs> โอ้หยอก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 เออเดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเออเราจะหา shipwreck ที่ไหนก่อนอื่นเลยนะครับนอนก่อนเลย อันดับแรกเออจะว่าไปแล้วขายปลาที่ไหนวะขายอะไรกองของเศษซากถล่มหมอเออถ้าเกิดจะเอามันออกจะต้องใช้ระเบิดที่รุนแรง อืม นั่นซากเรือปะเมื่อกี้ อันนี้มันทางผ่านน้ำตกใช่ไหมผมโหไปซากเรือก่อนเลยแป๊บนึงนะ เฮ้ย นั่นมัน อย่าบอกนะ โอ้จดหมายอีกแล้ว ชัวร์ป้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปลาผมไม่สนแล้วผมเสียใจว่ะ เออ Artifact Manifest นะครับนี่ไงอันเนี้ยขายปลาได้แน่นอนเออทำไมผมไม่เห็นวะ พ่อค้าพเนจร เอ้ยทางนี้ เอ้ยเจ้าหน้าไหม เป็นชาวประมงสินะดีเลยพวกเราคงจะฟิน เหมือนกับบ้านไฟไหม้เดี๋ยวไอ้คำว่า House on Fire นี่มันแปลว่าอะไรวะสุดสุดเหวี่ยงเงี้ยวะ ฉันเป็นนักเดินทางแล้วก็เป็นพ่อค้าด้วย อืมสองในหนึ่งเลย ถ้าเกิดมีปลาที่อยากขายแล้วเราก็เดี๋ยวจะเอามันออกไปขายกับเมืองที่อยู่ต่อต่อไปที่ฉันผ่าน และในทำนองเดียวกันฉันก็ลากพวกกล่องอ่าอุปกรณ์นะครับไปมาระหว่างที่ด้วย ยินดีที่จะให้นายอ่าได้ดูสต็อกนะครับแล้วก็อ่ามีอะไรที่นายรู้สึกสนใจหรือเปล่า มาหาฉันถ้าเกิดนายพร้อมที่จะแลกเปลี่ยน อืมสุดเจ๋งเลยเนี่ย ขายปลาดีกว่า มาเรามาดูกันปลาตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมัน fresh นะราคาดีกว่านี้เยอะแม่งเสียดายโคตรขายไปแม้ว่าจะได้ น้อยกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก็โอเคอยู่นะคุณสามารถใช้อ่าอู่แห้งได้นะครับผมใช้การอัปเกรดเดียวกันได้นะฮะและนี่ก็คือ floating dock นะครับก็คือเหมือนกันอ่า floating dock กับ dry dock ก็คือเหมือนกันนะฮะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับในทำนองเดียวกันก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวที่เราสามารถเอาอุปกรณ์มาติดตั้งได้นะครับอู้เยี่ยมเลยฮะอันนี้มีขายชิ้นส่วน Research Part ด้วยนะครับกับอีกอันนึงก็คือ Refine Metal ก็คือแผ่นแม้น่าจะทำให้เรือเรา โดนพวกคลื่นพวกอะไรได้ดีขึ้นนะผมว่าอันนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับแต่ว่าเราเดี๋ยวลองคุยกันว่ามีอะไรไหม มีอะไรให้ช่วยไหม ดูอะไรเกี่ยวกับเอ่อเกลคิฟบ้างนี่อยู่บนน้ำตลอดเลยเนี่ย มีอะไรแปลกๆที่เห็นในทะเลบ้างไหมอืมผมอยากจะช่วยเขาทำ quest นะแต่ตอนนี้ quest มันเยอะไปผมเอาทีละ quest แล้วกันดีกว่าเนอะ คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย พี่ก็รับมาก่อนก็ได้นี่ครับเออทำไมเราถึงไม่ ทำไมพี่ไม่รับมาก่อนเดี๋ยวเราก็ทำเออทำไม่ทำเดี๋ยวก็ส่งเปิดหน้า quest ได้คือผมจะบอกว่าเออผมกลัวทุกคนไม่อินเว้ยไม่ใช่หรอ <laughs> ผมกลัวทุกคนไม่อินเฉยๆแล้วว่าเออเออว่าแบบเราทำอะไรไปวะ part ที่แล้วเออลืมอะไรเงี้ยกลัวทุกคนไม่อินเฉยๆโอ้โหเดี๋ยว waxfish ตัวโคตรใหญ่ โดยปกติก็จะอาศัยอยู่ที่ถ้ำแล้วก็พวกเรือแตกเนี่ยครับเออ ปลาพวกนี้นะฮะสามารถโตได้ใหญ่พอที่จะกินฉลามตัวเล็กๆได้เลยโอ้โห ใหญ่จริงคือที่ผมอ่านไม่ใช่หรอกผมเห็นว่าแบบเพลงแม่งแปลกๆไงนึกว่ามีอะไรที่ไหนได้ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เย้อุ้ยโอ้โห research part ขอบคุณครับ อันนี้สุดยอดบอกเลย ถือว่าตกปลาเล่นแล้วกัน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ปะโอเค เราต่างคนต่างอยู่นะโอเควายูสลาตัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันมาเพลงแปลกๆแล้ววะ Black Mouth Salmon เนี่ยครับปากดำแซลมอน แหมปากดำมาเลยแล้วเราคือเวลาเราตกปลาได้ปลาตัวใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงแบบใช่ครับผมเสียงอย่างนี้เลยครับเต็มละเต็มละเออเอาปลาไปขายแล้วก็ไปนอนนะฮะแล้วหลังจากนี้เราก็จะเข้าไปในหลืบของหน้าผากันนะครับอันนี้ตัวเท่าไหร่วะเนี่ยห้าสิบห้าโอ้โห ปลาตัวใหญ่ห้าสิบห้าบาทเลยเหรอโอ้มีร้อยเจ็ดสิบแล้วอย่างรวยอ่ะทุกคน โอ้อย่างนี้เรามี research part สองอันแล้วนะเราสามารถตกอย่างอื่นได้ละคือที่ผมคิดเอาไว้นะครับที่หน้าผาเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับเขานะฮะการเกี่ยวกับเขาเนี่ยมันต้องเป็นเอ่อ volcano แน่นอนเลยนะฮะทุกคน เราก็อัพซะเลยจัดไปย้ายเสียนี่สุดยอดทีนี้เราก็มีเบ็ด ที่สามารถตกได้แต่ว่าแต่แต่แต่อะไรครับแต่แต่ไม่มีที่ใส่เฉยเลยว่ะ อ่าไว้ก่อนแล้วกันนอนดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปในอ่าในตัวหน้าผานะครับเป็นทางผ่านนะเออเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเราได้เจอปลาตัวใหญ่หรือไม่คือที่ผมไม่อยากเอาไอ้เบ็ดอันใหญ่ออกเนี่ยไม่ใช่เบ็ดอันใหญ่คือเบ็ดตก ocean นะครับคือมันมีกำลังดึงสูงไง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะแง้มันออกเท่าไหร่ เผื่อแบบเจอปลาตัวใหญ่อะไรเงี้ย เออเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนั่นมันมันมันตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะเออมันถึงลากบ้านลงไปได้เนี่ยกูว่า มันน่าจะเอ๊ะอะไรอะร้อนเหรอ อากาศมันร้อนเหรอ โอ้อากาศมันร้อนว่ะทุกคนอากาศมันร้อนจริงด้วย เออแปลกๆเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน น่ากลัวชิบหาย แหวนแหวนนะอันนี้เราตกแหวนเราตกแหวนก่อนเลย ได้มาแล้วว่ะเป็นแหวนว่ะเป็นแหวนฮะ กระเป๋าที่มีทองอยู่ควรที่จะได้รับราคาที่เหมาะสมจากที่ไหนสักที่ โอ้ จะว่าไปเรือที่ลำใหญ่กว่าเรานี่มัน มันล่มกันเป็นว่าเล่นเลยนะคือเอ๊ะทำไมมันสั่นอ่ะ เอ๊ะน่ากลัวโคตร อะไรวะเนี่ย มีธงมีธงด้วยครับคนคืออะไรเอ่ย เศษซากถล่มนะฮะเราสามารถที่จะดึงมันออกมาได้ว้าวในช่องระหว่างหินนะครับคุณเห็นอ่าฟันสีขาวงั้นเหรอ เออเห็นเหมือนกันฮะมันคืออะไรวะกลัวมากว่าแบบมันจะมีตัวอะไรมาแอ้แห่เราอะ <laughs> จริงๆนะมันอาการกลัวทะเลผมมันขึ้นมาเลยวะเออ ไม่ใช่ได้นี่หว่าเดี๋ยวอันนี้มัน research part มาจากไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรยังมีอีกชิ้นโอ้ก็คือเป็นม้วนม้วนผ้านะครับได้เหรอเอาอีกดิ เอ้ยหกโมงแล้วโคตรมืด เฮ้ย โอ้โห ไม่อย่างมืดเลย โอ้โหมึงคงไม่มีอะไรมาเจอกูใช่ไหมขอร้องแหละ อย่านะ อย่าลากกูไปโอ้ my god น้ำพุงน้ำพุก็มาครับจังหวะนี้อย่าเด้อ อย่านะโว้ย โอ้ยมึงขึ้นมากูตกใจนะ มึงง่ามกูตกใจนะโอ้โหโอเคไม่มี <laughs> โคตรสยองขวัญ เฮ้ยเราคุยกับ hermit ได้เพิ่มได้หรอ รู้ไหมว่าจะเคลียร์พวกอ่าซากพวกนั้นได้ยังไงบางทีนายน่าจะต้องการระเบิดนะฮะพี่ชายของฉันที่อีกฟอลอีกเฟลนะครับเคยทำระเบิด สำหรับปฏิบัติการล่าวาฬสิ่งนี้มันน่ารังเกียจแต่หลังจากที่วาฬอ่าหายไปหมดแล้วฉันคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะทำยังไง มีอะไรอีกหรือเปล่าที่อยากจะรู้ มีซากเรือแถวนี้ไหมเออลองถามดูเลยแล้วกัน บางคนนะฮะยังอ่ายังอาศัยอยู่ที่ ยังเทียบท่าเทียบเรืออยู่ที่อ่าชายผานะครับผมจนกระทั่งหินหล่นมาทับอืมพวกเขาเสียใจกับการสูญเสียนี้นะครับพวกเราทั้งหมดเลยพวกมันมันเป็นเรือที่สวยงาม ตกแต่งด้วยของที่ระลึกจากการเดินทาง ของพวกเรา ตอนที่มันจมลมฉันก็ยังเห็นอยู่ว่ามันเหลือเสากระโดงนะฮะอ่าอยู่เหนือคลื่นถูกถูกชนน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะโป๊กอ่ะ เออถูกกระทบโดยคลื่นเออพูดงั้นก็ได้มั้ง เกิดอะไรขึ้นกับพวกหน้าผาพวกนั้นพวกมันถูกกลืนกินด้วยอ่าศูนย์กลางเหรอแห่งความเกลียดชัง เห็นนั่นไหม ว้าว ไม่มีใครเชื่อฉันจนกระทั่งมันกลืนกินพวกเรา What นี่มันลึกลับจัดเลยนะเนี่ยแล้วก็เปิดช่องเหรอ แล้วก็เปิดช่องใต้บ้านของพวกเรา ก็คือแยกบ้านออกไงมันเป็นฝันร้ายเลย ตื่นจากค่ำคืน ก็ได้ยินเสียงของเจ้าสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้ว่าเลื้อยอยู่ที่ไหนของเอ่อใต้ดิน มันดูเหมือนจะ ไปสนใจที่อื่นแต่ไม่เลยมันพรากทุกอย่างไปจากฉัน บอกฉันเพิ่มหน่อยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่ หน้าผา มันกำลังขุดอุโมงค์ตรง ฐานของหน้าผานะครับ คุณจะสามารถเห็น โพรงขนาดมหึมาที่ มันทิ้งเอาไว้ ที่พื้นผิวที่ผิวน้ำเงี้ยเหรอ เมื่อมันเคลื่อนตัว มันก็จะมีหินตกลงมานะครับฮะ อย่าบอกนะว่าไอ้ที่เราขับขับอยู่แล้ว <laughs> นั่นก็คือมึงขยับ แล้วคือสั่นทั้งเกาะเลย ถ้าเกิดคุณวางแผนไว้ว่าจะไปที่นั่น นะครับให้ฟังเสียงเอาไว้ถ้าเกิดมันเห็นนาย จะดีเลยถ้านายวิ่งได้เร็วกว่ามันมันน่ะค่อนข้างที่จะช้าเลย หากทายเดินทางผ่านทางผ่านของพวกหน้าผานะฮะ อืม คือ คือเขากำลังจะบอกว่าเรือเราต้องเร็วกว่าที่เราจะไปที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่อีกเฟลอีกเฟลก่อนแล้วกันนะอีกฟอลหรืออีกเฟลว่าผมจำชื่อไม่ได้เออเดี๋ยวเราจะไปหาพี่ชายของ Hermit ก่อนนะครับอ่าใช่จริงด้วย มีอะไรงั้นเหรออ๋อผมได้ยินมาว่าคุณสามารถทำระเบิดได้ เห็นเรือแตกอยู่แถวนี้ไหม อ่าได้ยินเสียงหรือว่าอะไรประหลาดๆแถวๆนี้ไหม บอกฉันเกี่ยวกับอีกฟอลหน่อยได้ไหมอ่าเอาเป็นได้ยินมาว่าเคยทำระเบิดอ่าใช่ฉันเอง บางครั้ง ซากสัตว์ก็ต้องระเบิดออก มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ทำให้งานเราเสร็จฉันเลยคิดเกี่ยวกับอ่าการ การกลับไปล่าวาฬ ใช่ไปเตรียมการให้มากพอที่จะอ่าระเบิดพวกเศษซากพวกนั้นที่อยู่ในหน้าผาได้อ่า rustle up เนี่ยไม่ได้แปลว่าขึ้นสนิมนะครับแต่ว่ามันแปลว่าอ่า to prepare นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อ่าแต่ฉันไม่แน่ใจเท่าไหร่ ฉันไม่มี energy เลยวันวันนี้ฉันจะใช้อ่าระเบิดพวกนั้นแบบนั้นแหละ อ๋องั้นเหรอครับ อ่างั้นเหรอครับ มีอะไรอีกไหม อ่าถ้าผมตอบมันบนอ่ะ อ่าก็ได้จะคิดหน่อยแล้วกันนะแต่ว่าก็ไม่สัญญา มีอย่างอื่นอีกไหม โอเคไม่มี มาเรามาดูที่ Igfell Resident กันนะฮะที่พัก อ่าช่วยอะไรหน่อยได้ไหมฉันพยายามที่จะเตรียม special อาหารอ่ามื้อพิเศษให้กับแฟนของฉันแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยที่นี่เราถือว่า Conger Eel เนี่ยเป็นอาหารอันโอชาของพวกเราเลย คุณอาจจะบอกว่ามันเน่านะแต่ว่ามันอร่อยมากเลยถ้าเกิดเราเตรียมการได้อย่างถูกวิธี เออจริงๆผมไม่รู้นะมันคือปลาไหลอะไรอะ โดยปกติแล้ว พวกเราจะฝังมันเอาไว้กับพื้น และปล่อยให้มันโตเต็มที่ แต่ว่าหมาของพวกเราเนี่ยนะ ขุดมันขึ้นมากิน <laughs> อ๋อมิน่าเหรอทำไมน้องทำหน้าแบบนั้น ฉันไม่สามารถยกประเด็นนี้นะครับ เพื่อที่ทำให้มันแบบว่า spoiling ก็คือแบบ ทำให้อ่าการเซอร์ไพรส์นี้มันดูแบบดูดูแย่ไป เอาปลาไหลมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่า อ่าไหนๆก็มาแล้วก็รับเลยก็ได้ ขอบคุณคุณนะ เออคุณจะได้รับค่าตอบแทนมันเหมาะสม เหมาะสมไปจับปลาไหลที่ไหนครับ อ่าใช่ คือมันก็ เออหายากนิดหน่อยนะ ก็บอกให้คือพวกมันเนี่ยจะอยู่ตามโพรงแล้วก็รูนะครับ ในนับในหน้าผา นะฮะพวกมันจะอยู่แถวนั้นแหละ เชนจินตนาการว่าพวกเขาอ่าตกพวกตกพวกมันแถวๆขอบนะครับ ดังนั้น คุณควรที่จะลองไปแถวแถว ทางผ่านหน้าผาเพื่อที่จะตามหาพวกมัน อ๋อแล้วก็ฉันก็จะบอกอีกเรื่องนึงก็คือ พวกมันจะออกมาแค่ตอนคืนเท่านั้น ใช่ เพราะว่าฉันเชื่อว่าพวกมันจะต้องแอบอยู่ถ้าเป็นตอนกลางวัน เอ่อ โชคดีนะ ผมไม่ทำ quest นี้ ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่งเอ็นวันนี้ก็มาสำรวจเช่นเคย วันนี้เราเจออะไรแปลกๆหรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมกัน เฮ้ย นี่ขับแค่นี้มันก็เฮ้ย อะไร โจออกมาเออ มึงออกมาตกนะ บองตรงตกจริงนะเว้ย อย่าเด้อ อย่านะ วิในนั้นนะผมว่า มันต้องมีของดีแน่เลยว่ะ แบบ ต้องมีแน่เลยถ้าเราระเบิดเข้าไปได้ผมว่ามันต้องเจอแน่เลยว่ะแบบเบิ่มๆอ่ะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่มีเหตุผลจะใช้เงินในตอนนี้อะดิผมอยากได้ระเบิดอ่ะตอนเนี้ยคือตรงนี้ Hermit ก็ไม่ได้บอกอะไรแล้วนะครับว่าเออเราจะได้ระเบิดมาได้ยังไงเอาเลยไงคือผมอยากได้ระเบิดมากๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราได้ระเบิดมาข้างในนั้นนะครับเราน่าจะได้อ่าซากได้ได้แหวนมาด้วยนะ เออ เอาไงดีวะเนี่ย เนี่ยครับทุกคนคือเห็นปะมันกากบาทไว้ข้างในจริงๆด้วยแต่ว่ามันติดอยู่ก็คือติดไอ้ซากนั้นนะเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยครับทุกคน เอาเป็นว่าใดๆแล้วนะครับเรา เราลองอัปเกรดมันก่อนไหมเราลองอัปเกรดตัวเน็ตก่อนไหมผมอยากลอง นี่ครับสี่ net space นะครับผมเราสามารถอ่าใส่เน็ตตรงนี้ได้โอเคใส่ผ้าไป ทีนี้เราก็สามารถ research อ่าเน็ตได้แล้วนะใช้ research เพียงอันเดียวเราก็สามารถได้แล้วไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขอลองติดตั้งเลยแล้วกันเราเอา install uninstall นี้ออกก่อนนะฮะแล้วก็เก็บมันไปที่คลังก่อน เออแล้วก็ลองอันนี้ ติดตั้งมาลงไป ติดตั้งทีนี้เราลองไปหว่านแหกันดีกว่า โดยการกดตัว E แล้วเลือกไปที่ เฮเฮ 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 หว่านแหลงไป แล้วไงอ่ะ คือ คือแล้วผมก็ขับไปอย่างนี้เลย อ๋อแค่ผมขับก็ได้แล้วปะ เฮ้ยได้จริงด้วยโอ้โหสุดยอด Black Sea Bait ก็มา อ๋อ มันจะมีในเน็ตอย่างนี้ขึ้นมาครับทุกคนโอเคเข้าใจวิธีใช้ละแต่ก่อนหน้านั้นอะ นอนดีกว่าเฮ้ยแต่เราจะนอนจริงเหรอวะเราต้องไปหาปลาไหลป่ะเออกูไปหาปลาไหลเลย ไหนๆก็มาแล้วไอ้ที่บอกไม่ทำเนี่ยผมอ้างไปงั้นแหละแต่จริงๆก็คือต้องทำอยู่ดีเนาะอืมเพราะให้ทำไงได้วะแม่งเอ้ยโดนใช้เป็นขี้ข้าเลย <laughs> โดนใช้เป็นทาสเลยบ้าจริงเฮ้ยเสียงแล้ววะเฮ้ยน่ากลัวโคตร เฮ้ย มันมาแล้วอย่า อย่าทำผม เออท้องเรือมี damage ชิบหายแล้วไฟก็ดับกูกลับก่อนเลยอันดับแรกโอ้โหแม่งตัวยังใหญ่ทุกคนว่าเรือพังไปสองจุด damage นี่เรือแทบจม โอ้ my god ซ่อมเรือก่อนเลยครับอันดับแรกเออมาซ่อมเรือก่อนเลยโอ้เรือของฉันเรือแสนรัก โอ้มันล่อซะเรือเรา เราแบบแทบวูบอะทุกคน <laughs> กูเหลือจะเชื่อ เรียกได้ว่าต้องเสียค่าซ่อมถึงเจ็ดสิบเอ็ดบาทกันเลยทีเดียวนะครับการออกไปยามค่ำคืนนี่มันช่างอันตรายจริง อันนี้อันนี้ผมถามจริงนะถามแบบจริงๆจังๆเลยแบบอาร์คเรียวถามแบบ โอนตัวนี้เลยคือกูจะตกมันได้ยังไงวะผมว่าผมก็ <laughs> ผมก็อ่านเอกสารหมดแล้วนะแต่คือคือคือผมต้องเข้าไปยังไงวะมันมันใหญ่เบิ่มขนาดนั้นน่ะบ้าหรือเปล่ามันใหญ่กว่าเรือเราสามเท่าอ่ะ โอ้โหต่อให้เรามีเรือใหญ่บอกเลยเรือใหญ่แม่งก็จมอยู่ดีปะวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะอันนี้อันนี้อันนี้โลกแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เรียกโลกเลยอะโลกแบบกูโลกจริงอะเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยแม่งอย่างโลกเลยทุกคนทำไงดีวะมันจะไม่ออกมันจะไม่ออกมาตอนเช้าใช่ไหม บอกกูที ว่าจะไม่ออกใช่ไหม ว่าจะไม่ออกใช่ไหม มาจริงด้วยว้า อย่า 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 อย่าทำกู อย่าแม่งมีตาเดียวด้วย ชิบหายแล้ว อย่า บอกว่าอย่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมยังตามมาอีกกับเพื่อน ไอ้เพื่อน กูขอร้องละ อย่า อย่าตามกูมา กูเทียบท่า อย่า เออจะว่าไปก็น่ารักเหมือนกันนะน่าน่ารักใช้ได้เลยแบบปิดตาละปิดตาละอันนี้อันนี้คือล่าถอยนะ เออคือไม่เอาเลยใช่ไหมเออ ไปแล้วทุกคนไปแล้ววะ ไป <laughs> เสียงกูก็ไปด้วยกูจะบ้าเหรอกูจะตกมันได้ยังไง โอ้โหตัวแม่งยังใหญ่แถมแม่งมีตาเดียวด้วย จะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู DREDGE ใน part สามนะครับแต่ part นี้ผมขออนุญาตจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไม่ว่าคือถึงแม้ว่าเรือผมมันจะยังไม่หายไปนะครับแต่เสียงผมหายไปแล้วและอีกอย่างนึงก็คือใจกูตกไปอยู่ตาตุ่มด้วย <laughs> ขอไปทำใจแล้วเดี๋ยว part สี่เรามาจัดการกับปลาตัวยักษ์ตัวนั้นกันนะครับคือผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับมันอ่ะเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมขอพอไปแค่นี้ก่อนผมเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากครับรู้ไหมครับว่าปลากับหมาอะไรมาก่อน เดี๋ยวนะปลากับหมาเมื่อกี้ผมพูดปลากับหมา